มาแล้วครับบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าในเกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับและรวมไปถึงครับความพร้อมต่างๆนานาครับทั้งหมดรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับคุยกันก่อนเกมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับคุยกันก่อนเกมนะครับหรือว่ามาเก่งก่อนเกมกันนั่นแหละครับ <laughs> ชวนทุกคนครับมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับในเกมที่อาร์เซนอลจะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายของอาร์เซนอลเลยครับเพราะว่าตอนนี้ครับโดน พี่ พี่เป๊ปจี้มาแล้วครับแมนซิตี้ครับนะฮะค่ำคืนก่อนนะครับก็เรียกว่าชนะฟูลแลมแบบสุดมันเลยครับห้าต่อสี่ สี่ต่อห้านะครับแหมแบบชนิดที่ว่า เรียกว่าแมนแฟนแมนซิตี้เสียวสันหลังวาบเลยครับนะนำนำก่อน ห้าหนึ่ง ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาจบ สี่ต่อห้า นะครับอ่ะเรื่องของเขาเราไม่ยุ่งแล้วกันเราเรามุ่งเรื่องของเราดีกว่านะครับคลิปนี้อยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันก่อนนะครับในเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าเป็นเกมไม่ง่ายของอาร์เซนอลแหละด้วยสถานการณ์ความกดดันต่างๆนานาแล้วก็เรื่องของความพร้อมอะไรต่อมีอะไรด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงผมค่อยๆไล่เรียงแบบนี้แล้วกันผมมีบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าแบบจัดเต็มให้ทุกคนนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับผมมีสถิติที่น่าสนใจคาดการณ์ตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าเอ้ยเกมมันน่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับแล้วเดี๋ยวมาฟันธงกันนะฮะถ้าสะดวกคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยคิดว่าเกมเกมนี้จะจบลงอย่างไรนั่นเองนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับมามาลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไว้เยอะเลยครับนะในเรื่องของอาการบาดเจ็บผู้เล่นก็ดีนะครับในเรื่องของความพร้อมต่างๆนานาก็ดีนะครับไปเริ่มต้นที่อาการบาดเจ็บของวิลเลียมซาลิบาก่อนแล้วกันนะวิลเลียมซาลิบาครับอาร์เตต้าบอกว่ายังคงมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะแต่ผมคิดว่าจะใช้เวลาไม่ไม่กี่วันนะครับไม่ถึงเป็นสัปดาห์นะต้องดูว่าเขาจะลงเล่นในเกมนี้ได้เลยไหมนะครับถ้าพูดแบบนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะก่อนหน้านี้เขาเคยเจ็บข้อเท้าแบบไม่มีใครคาดคิดทำให้ต้องพักไปหลายสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็เขาพยายามลงเล่นที่แอนฟิลด์แต่ก็ไม่ไหวรอบนี้คล้ายๆกันครับหวังว่าเขาจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วันแล้วก็ในส่วนของเลียนโดทอสซาก็เช่นกันนะครับส่วนกาเบรียลมากันเยสครับในรายของมากันเยสเนี่ยพี่แขผมเนี่ยนะฮะก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ยังต้องใช้เวลาในในการพักฟื้นเป็นเป็นนับเป็นสัปดาห์นะครับเช่นเดียวกับขายฮาวแว็กซ์ด้วยนะครับฮาวแว็กซ์นี่เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะน่าจะใช้ระยะเวลาเป็นรายสัปดาห์เช่นกันนะครับตอนนี้นะฮะก็ดีขึ้นเริ่มลงสนามได้บ้างแล้วมีการซ้อมแบบเป็นจริงเป็นจังได้บ้างแล้วนะครับแต่ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมอยากให้เขากลับมาเร็วๆเหมือนกันเพราะว่าเขาคือคนสำคัญของทีมนะครับทั้งบุคลิกแล้วก็สิ่งที่เขามอบให้กับทีมครับเขาเจ็บใจมากครับที่ตอนนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมนะครับปกติเนี่ยเขาแทบจะไม่บาดเจ็บเลยผมเฝ้ารอจริงๆครับที่จะให้เขามาอยู่ในทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีนักข่าวถามนะแบบที่หลายคนอยากรู้ด้วยเหมือนกันว่าเซ็งป่ะนะครับมานักเตะเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าใช่ครับมันน่าหงุดหงิดมากนะครับทอสซากำลังฟอร์มดีๆเลยนะครับมาร์ติเนลลี่ก็เพิ่งกลับมาเราจำเป็นต้องใช้นักเตะเหล่านี้อย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ส่วนซาลิบาก็เพิ่งซ้อมแต่ยังไม่รู้สึกสบายตัวเท่าไหร่ครับนักเตะบางคนต้องไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดแต่ก็ทุกคนทัศนคติดีครับทุกคนทุ่มเทนะครับแบบสุดกำลังเลยนะครับเพื่อทดแทนกันและกันนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญของฤดูกาลนี้นะครับเพราะเรายังต้องรับมือปัญหาอีกเยอะนะครับเราพูดถึงเบนจามินไว้หน่อยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเจเรนทิมเบอร์เนี่ยฟอร์มดีมากนะครับจนทำให้เบนไวท์เนี่ยตอนนี้หายเจ็บแล้วนะครับพร้อมลงสนามแล้วนะครับแต่ว่าเบียดไม่ได้เลยนะครับก็ในรายของเบนไวท์ครับนักข่าวถามว่ามีโอกาสจะลงสนามบ้างไหมนะครับอาร์เตต้าตอบว่าโอกาสเนี่ยเปิดกว้างสำหรับทุกคนเสมอครับเมื่อเอ่อที่ผมบอกออกไปเนี่ยการ rotation ของนักเตะเราเนี่ยเราจัดการเป็นรายบุคคลเลยนะครับเราดูสภาพร่างกายเราดูโปรแกรมการแข่งขันเพื่อให้เรามีตัวเลือกที่ดีที่สุดในการลงสนามในแต่ละเกมและเล่นให้เหนือกว่าคู่แข่งนั่นคือเป้าหมายเดียวของเรานั่นเองนะครับก็พูดแบบนี้นั่งแน่นอนครับบอกเลยนะครับเจเรนทิมเบอร์น่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้ต่อไปนะ แล้วก็ ยืนยันว่าเกมนี้จะจัดเต็มแน่นอนนะครับนะก็คืนนี้ก็จะเล่นใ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 นเวลาดึกบ้านเรานะตีสองครึ่งหรือตีสามเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอดูเวลาหน่อยสิตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราค่ำคืนนี้นะนะก็แต่ว่าเป็นเวลาอังกฤษเนี่ยคือทุ่มครึ่งนะครับ โอกาสของเราทุกคนต้องมาช่วยกันทำให้เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยดุเดือดนะฮะเติมพลังให้ทีมคว้าชัยนะครับก็ เรียกว่าอ้อนแฟนบอลให้มาสร้างบรรยากาศนะครับพรุ่งนี้เราต้องลุยกันแบบสุดตัวเหมือนสัตว์ป่าครับเราต้องเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดให้ได้เพราะมันเกมมันเป็นเกมที่สำคัญนะครับผมอยากให้แฟนบอลจัดมาเลยครับโดยเฉพาะรูปแบบที่แตกต่างแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็เราต้องช่วยกันยกระดับทั้งทีมทั้งแฟนบอลนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนด้วยเพื่อสร้างบรรยากาศสร้างพลังงานให้ออกมาให้ดีที่สุดในสนามบอลนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าอยากให้แฟนบอลช่วยกันเรียกว่าสร้างแรงกระตุ้นนั่นเองนะครับแล้วก็พูดถึงแรงจูงใจของทีมกันหน่อยครับนะฮะก็ บอกว่าแรงจูงใจของเราเนี่ยมาจากการเตรียมตัวในทุกเกมนะครับเพื่อเล่นให้ดีกว่าคู่แข่งในสถานการณ์ ด้วยสถานการณ์ของลีกตอนนี้ของเราเนี่ยแทบไม่ต้องหาแรงจูงใจอะไรเพิ่มแล้วนะครับนะเราต้องลุยให้เต็มที่นั่นเองนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการถ่วงเวลาในสนาม Dark Art Dark Art นี่นะครับเเกมฟุตบอลมิเกล อาร์เตต้าบอกแบบนี้นะครับอันนี้อาจจะถามหมูตอบหมานะครับถามกาตอบไก่นะครับบอกว่าเกมฟุตบอลทุกวันนี้เนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับกติกาก็ต้องพัฒนาไปด้วยเหมือนกันตอนนี้ เวลาเล่นจริงใน Premierleague เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็พูดถึงการทดเวลาบาดเจ็บที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะนะครับในเกมวันอาทิตย์เนี่ยก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับที่ต้องลองดูใหม่เหมือนกรณีผู้รักษาประตูลงไปนอนแต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆในทุกๆวันนี้ทุกทีมก็พยายามที่จะหาวิธีได้เปรียบกันทั้งนั้นแหละครับนะและมันก็เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดโดยเฉพาะเมื่อเป็นคุณเป็นฝ่ายที่โดนเองนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ นักข่าวถามว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับบอกอะไรคุณได้บ้างไหมช่วยอะไรคุณได้หรือเปล่านะครับ อาร์เตต้าตอบน่าสนใจบอกว่าช่วยครับปีนี้หนักกว่าเดิมในบางจุดโดยเฉพาะแนวรุกนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะมาบาดเจ็บกันแบบ คือซื้อมาเยอะแล้วก็ยังเจ็บอยู่นะครับแต่ตอนนี้ครับแนวรับก็เริ่มมีปัญหาด้วยนะครับเราต้องเอ่อเตรียมทีมให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวเลือกก็ต้องมีให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับและนักเตะเองเนี่ยก็ต้องเล่นในหลายตำแหน่งให้ได้นะครับถ้าจะอยู่ในทีมระดับท็อปตัวอย่างชัดๆก็คือมิเกลเมริโนนะครับที่สามารถขยับจากมิดฟิลด์ไปเป็นกองหน้าได้นะเพราะเล่นได้ดีด้วยนะนะครับเแล้วก็เลยถามต่อเลยว่าก่อนเซ็นเมริโน่เนี่ยคิดว่าจะ จัดให้เขาไปเล่นกองหน้าไหมนะครับอาร์เตต้าก็ตอบว่าไม่เลยครับเขาคือมิดฟิลด์นะครับผมมองเห็นเขาเป็นมิดฟิลด์ครับแต่พอได้เซ็นนักเตะมาเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นเขาว่า เขาทำอะไรได้มากกว่านั้น นะครับแล้วก็หลังจากเจอเมริโน่เนี่ยผมก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่อยากเรียนรู้สุดๆเขาถามผมเยอะมากเขาชอบพัฒนาตัวเองในทุกวันนะครับคนที่มีความกระหายแบบนี้เนี่ยมักจะไปได้ไกลเสมอและมิเกลเมริโน่เป็นคนคนนั้นครับนะฮะอ่ะแล้วก็พูดถึงอีกหลายๆอย่างเลยนะฮะผมอาจจะไม่ได้เล่าทุกคำถามนะอาจจะใครที่อยากจะไปดูเต็มๆเนี่ยไปดูที่เว็บไซต์ของสโมสรได้นะเว็บไซต์ arsenal ดอท คอม หรือว่าจะไป ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Arsenal ก็ได้นะครับก็จะได้ดูทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ไปดูเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือ Open Play ครับเนี่ยยังมีนักข่าววิ่งไปถามต่อเรื่องนี้นะ Open Play กับ Set Piece อะไรพวกนี้นะครับ นักข่าวถามว่าจะได้เห็นประตูจาก Open Play บ้างไหมนะครับอาร์เตต้าก็ตอบว่าทุกทีมเนี่ยอยากยิงประตูจากลูกตั้งเตะกันทั้งนั้นแหละครับเราเพิ่งเสียประตูจากลูกเตะมุมให้กับเชลซี <laughs> เขามี เจ็ดลูกเตะมุมเรามีแปดลูกเตะมุมนะครับทุกทีมก็อยากจะได้ประตูแล้วก็เสียจากลูก set piece อยากจะได้เสียจากลูก set piece กันทั้งนั้นนะครับก็เรียกว่า กวนมากวนกลับไม่โกงนะครับ แล้วก็พูดถึงเดแคนไรซ์ครับไรซ์นี่พูดถูกพูดถึงเยอะมากในช่วงนี้เลยนะครับเพิ่งได้รับรางวัลไปด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ อาร์เตต้าเนี่ยก็ถูกถามว่าเดแคนไรซ์เนี่ยจะกลายเป็นศูนย์กลางของอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับ อาร์เตต้าตอบน่าสนใจจริงๆครับบอกว่าใช่ครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้และตอนนี้เนี่ยเขาก็กลายเป็นแบบนั้นแล้วจริงๆนะครับเขาคงเส้นคงวามาตลอดสองปีในเกมใหญ่ๆเขาเล่นได้ดีเสมอผมคิดว่าที่เขาทำได้และได้รับการยอมรับเนี่ยจากโลกฟุตบอลเนี่ยมันคือความสามารถของเขานะครับมันไม่ง่ายเลยครับกับการเล่นที่สโมสรใหญ่ๆแบบนี้เขาคู่ควรกับมันทุกอย่างทั้งบุคลิกการเล่นทัศนคติและผมมั่นใจว่าเขาจะอยู่กับอาร์เซนอลไปแบบยาวๆครับสำหรับ เดแคลนไรซ์นั่นเองนะไรซ์นี่ก็ย้ายมาจาก ฟูแล่มไม่ใช่ฟูแล่มย้ายมาจากเวสต์แฮมนะครับแล้วก็เป็นกัปตันเวสต์แฮมมาก่อนนะครับแล้วก็มาเนี่ยบุคลิกความเป็นผู้นำก็ชัดเจนมากนะครับก็จนถึงขั้น กับอดีตกัปตันของเราเนี่ยในยุคสมัย เก้าสิบ ต่อ สองพัน อย่างโทนี่อดัมส์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเดแคลนไรซ์เนี่ยควรเป็นกัปตันทีมตัวจริงนะครับไม่รู้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อื่นๆมีอันสุดท้ายก็แล้วกันเรื่องของโปรแกรมที่ถี่เหลือเกินนะครับมิเกลอาร์เตต้าพูดน่าสนใจครับก็บอกว่าต้องปรับสมดุลครับมีการพักสามวันบ้างสี่วันบ้างนะครับเราต้องปรับไปตามโปรแกรมลดการซ้อมด้านร่างกายลงแล้วเน้นหลักการเล่นของเรานะครับปรับไปตามจุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่งนะครับเนี่ยครับโปรแกรมแน่นมากเลยนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของคู่แข่งด้วยนะครับบางทีมมาเล่นห้า ห้าคนเกมรับเลยนะครับบางทีมเล่นบอลยาวบางทีมเน้นลูกตั้งเตะนะครับบางช่วงบางโปรแกรมเนี่ยเราได้เตรียมตัวอย่างต่อเนื่องบางช่วงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับโปรแกรมก็แน่นเอียดนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยผมแวะไปดูเรื่องนี้ให้ทุกคนหน่อยนะครับโปรแกรมของอาร์เซนอลเยอะมากนะครับแบบเยอะแบบโคตรจะเยอะเลยอะครับโดยที่เราจะเริ่มต้นเดือนเนี่ยด้วยการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก่อนนะครับก็คือค่ำคืนนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ หัวค่ำตามเวลาบ้านเราคือทุ่มครึ่งนะครับอ๋อ เกมนั้นนี้เดี๋ยวผมจะไปชลบุรีด้วยนะแฟนๆอาร์เซนอลที่ชลบุรีเดี๋ยวเราไปเจอกันนะไปรวมตัวกันนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเล่นเกมกลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนคลับบรูซนะครับแล้วก็ เล่นกับวูฟแฮมตันนะครับพูดมาเนี่ยสี่เกมแล้วนะครับ เพิ่งกลางเดือนเองนะครับเล่นไปสี่เกมแล้วนะครับปกติ มันเล่นสัปดาห์ละครั้งเนาะเดือนหนึ่งก็ควรเล่นสัก สี่ห้า เกมถูกไหมครับแต่เนี่ยสี่เกมแค่ครึ่งเดือนเองนะครับหลังจากนั้นครับจะต้องบุกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็จะต้องเล่นคาราบาวคัพกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วง Boxing Day ครับเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็เล่นในบ้านในวันปีใหม่ในในค่ำคืนที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับสามสิบต่อสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับกับแอสตันวิลล่า เดือนธันวาคมนี้เล่นแปดเกมครับแปดเกมครับหนึ่งสัปดาห์เล่นอย่างน้อยสองนัดนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮฤโหดสำหรับอาร์เซนอลมากๆนะครับนะก็เป็นอะไรที่จะต้อง rotation ละนะครับแต่ว่าสไตล์อาร์เตต้าเนี่ยผมผมบอกแบบนี้เลยแล้วกันนะ rotation ไหมโรนะครับ rotation บ้างแต่ไม่เยอะครับนะเน้นเน้น performance ที่ดีที่สุดในทุกเกมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาก็คงมั่นใจในขุมกำลังเชิงลึกของเขาด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูความพร้อมกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้ครับอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดครับเริ่มต้นกันที่ตัวบาดเจ็บก่อนแล้วกันนะตัวไม่พร้อมก่อนแล้วกันนะครับของของอาร์เซนอลเนี่ยมีวิลเลียมซาลิบาครับกับกาเบรียลมากันเยสครับที่น่าจะไม่พร้อมในเกมนี้แต่ว่าเท่าที่ฟังจากบทสัมภาษณ์เนี่ย ซาลิบาเนี่ยผมว่ามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะกลับคืนสนามหรือ สำรองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเท่าที่ฟังดูเหมือนไม่ได้เจ็บหนักนะครับเหมือนไม่ได้เจ็บหนักนะสำหรับวิลเลียมซาลิบานะส่วนมากันเยสไม่เจอกันแน่นอนนะครับแล้วก็คายฮาวแว็กซ์ผมคิดว่าไม่เจอแน่นอนนะครับไม่ได้เห็นคายฮาวแว็กซ์ในเกมนี้แน่นอนนะครับส่วนเลียนโดทอสซาไม่แน่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับก็เขาเขาบอกมาแบบนั้นนะส่วนทีมเยือนครับไม่มีผู้เล่นไม่พร้อมหลายคนแต่ว่าหลายคนต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้อยู่ในตัวจริงอยู่แล้วนะครับเอ่ออย่างริทเนลสันเนี่ยยืมเราไปเจอกันโดยตรงเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็มี ฟาบิโอคาร์บอนโยนะครับอันนี้ก็ไม่พร้อมในเกมนี้นะครับ ตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็ น่าจะเป็นกุสตาโวนูเนสนะครับ เขาก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักอยู่แล้วมีดาวซินวาเนี่ยจอร์จดาวซินวาเนี่ยที่เขาอยากจะใช้หน่อยนะครับแต่ว่าก็เกมนี้ไม่พร้อมนะแต่ว่าโอ้โหศูนย์หน้าอีกอร์เตียโก้โหดเหลือเกินนะครับเป็นรองดาวซันโว Premierleague อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ไอ้ดาวซินวายังไม่พร้อมไม่เป็นไรเลยอ่ะผมใช้คำนี้เลยอ่ะนะครับอ่ะไปดู line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่อาร์เซนอลกันก่อนแล้วกันนะผมเชื่อว่าเกมนี้ครับนะฮะอาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะเหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูจะยังคงเป็นเดบิดรายาครับกองหลังสี่คนเนี่ยผมแอบเชื่อว่าวันนี้เนี่ยจะมี rotation นะครับแต่ว่าในผังที่ขึ้นมาเนี่ย ผมมีเห็นด้วยเห็นต่างนิดหน่อยนะนะครับ ผมว่าแบ็คขวาเนี่ยน่าจะยังเป็นโจเลนทิมเบอร์นะครับแต่ว่าเบนจามินไวท์ก็เป็นตัวสอดแทรกที่ดีนะครับส่วนอีกสามคนที่เหลือผมเห็นด้วยหมดเลยก็คือไมล์ลุยส์เคลลี่น่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับน่าจะได้สลับนะแต่ว่าคาราฟิโอลี่ก็พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัวร์เลยครับว่าจะเป็นฮินคาบิเย่จับคู่กับคริสเตียนมอสเคล่านะครับคงไม่ต้องถึงขั้นไปให้แบบคนอื่นๆหรือว่านักเตะที่แบบไม่พร้อมจริงลงเล่นอะไรแบบนี้หรือว่าไปเปลี่ยนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับกองกลางผมเห็นแบบนี้เป๊ะเลยครับเดแคนไรซ์ ซูบิเมนดี้จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับเดแคนไรซ์จะเป็น box to box แล้วมาร์ตินโอเดกาจะเป็น playmaker นะครับส่วนแนวรุกเนี่ย ผมคิดว่านะครับอาร์เตต้าน่าจะยังไม่กล้าเปลี่ยนโนนี่มาดูเอนเก้เป็นตัวจริงน่าจะยังคงเป็นบุคโยซาก้าเป็นปีกขวาอยู่ซ้ายจะเป็นเอเซ่ศูนย์หน้าตัวเป้าผมว่าวันนี้จะเป็นวิกตอร์เยเคเรสแล้วแต่ถ้าเยเคเรสยังไม่พร้อมจริงๆเมริโนพร้อมรับจบนะครับอันนี้เป็น line up ของอาร์เซนอลนะไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะมาเล่นเกมรับใส่อาร์เซนอลแน่นอนครับแต่ว่าจะรับระดับไหนนะครับมาดูกันนะครับคือ คิดแอนดรูเนี่ยนะครับน่าจะรู้กิตติศักดิ์ในเกมรุกของอาร์เซนอลเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับก็ต้องเอาแน่นไว้ก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นเคเลเฮอร์แน่นอนครับส่วนแนวรับเนี่ยจะใช้เป็นสามกองหลังเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นสี่กองหลังเดี๋ยวว่ากันนะแต่ว่าในผังที่น้องเตรียมมาเนี่ยเป็นห้าหลังไปเลยนะครับนะหรือว่าหรือว่าเป็น เป็น เซนเตอร์ฮาล์ฟแบบจัดเต็มเลยนะครับ มีทางด้านของเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็มี คาโยเด้นะครับ มีนาธานคอลลินส์แล้วก็มีฟานเดนเบิร์ดเป็นคู่เป็นสามเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ ส่วนอารอนฮิกกี้ครับจะไปเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นทางด้าน ออตาออตาร่านะครับ แล้วก็กองกลางเนี่ยจะนำทัพมาโดยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ แล้วก็มีแยนเซนแล้วก็มีดัมสการ์ดเป็น playmaker นะครับ ส่วนแนวรุกครับจะเป็นทางด้านของเควินชาเดอร์แล้วก็อีกอร์ เตียโก้นะครับ นักเตะชุดนี้เลยเหมือนกันแบบนี้เลย ปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้นะครับ โดยที่ไอ ตัว เซนเตอร์ฮาล์ฟอย่าง คาโยเด้เนี่ยจะเล่นเป็นแบ็คขวาได้นะครับ แล้วก็เอาฮิกกี้เนี่ยลงมาเล่นเป็นแบ็คซ้ายเต็มตัวนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คนจะเป็นเฮนเดอร์สันกับกับเกนเซนนะครับ แล้วก็ดัมสการ์ดจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็น playmaker แล้วก็ไอชาเดอร์เนี่ยจะเป็นปีกซ้าย ออตตาวาเนี่ยจะเป็นปีกขวานะครับนะก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็ให้ทางด้านของเตียโก้เนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าไปนะครับอ่ะแต่ว่ามีโอกาสที่จะเล่นรับแบบเต็มตัวด้วยเหมือนกันนะ คือเล่นแบบใส่ ใส่แบบกองหลังแบบ ห้า คนแบบเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพ ห้า ตัวเลยอะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสแล้วก็อาจจะ drop ผู้เล่นบางคนลงไม่แบบ drop drop ผู้เล่นบางคนไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าตัวสอดแทรกเนี่ยน่าจะยังมีพินน็อกอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็สูงใหญ่นะครับอาจจะมาเล่นลูกกลางอากาศได้เอเจอร์อะไรพวกนี้นะครับอาจจะถ้าจะเป็นถ้าจะเลือกทางเลือกสามเซนเตอร์ฮาล์ฟจริงๆนะถ้าจะเล่น ห้า กองหลังจริงๆนะนะครับซึ่งก็เป็นไปได้เพราะหลายทีมเนี่ยเล่น สี่ สี่ สอง อยู่ดีๆ เล่น สี่ สาม สาม อยู่ดีๆ มาเจออาร์เซนอลเล่น ห้า กองหลังซะอย่างนั้นเนี่ยก็มีนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปดูสถิติที่น่าสนใจกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับ <coughs> พวกเขามีสถิติที่ <coughs> น่าสนใจเลยครับอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้นะครับเล่นมา สิบสาม นัดมี สามสิบ คะแนนนะครับแล้วก็ทีมเบรนท์ฟอร์ดครับก่อนเกมเนี่ยนะครับเล่นมา สิบสาม นัดมี สิบเก้า คะแนนนะครับแล้วก็อันดับเนี่ยดันร่วงลงมาเพราะว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เล่นนะครับก็เลยทำให้ลูกได้เสียสเปอร์ดีกว่านะครับก็รวมไปถึงเอเวอร์ตันด้วยนะนะครับก็เลยทำให้จากอันดับ สิบเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง นะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าบอกแบบนี้ครับว่าไอ้ตารางอันดับคะแนนเนี่ยนะฮะมันอาจจะยังไม่ได้บอกความเก่งกาจของเบรนท์ฟอร์ดได้ถูกต้องตรงตามอัตลักษณ์ของเขานะครับเพราะว่าโอ้โห ฟอร์มมันร้อนแรงมากโดยเฉพาะศูนย์หน้าตัวเป้าเขานะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะอีกอร์เตียโก้เนี่ยยิงประตูแบบอุตลุดเลยนะครับแล้วก็ ห้าเกมนะครับที่ head to head ที่พบกันนะครับ อาร์เซนอลไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับโดยชนะไป สาม ครั้งเสมอ สอง ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างดีเลยนะครับคือเบรนท์ฟอร์ดตอนขึ้นมา Premierleague เนี่ยนัดแรกนะเปิดฤดูกาลเนี่ยชนะอาร์เซนอลนะครับวันนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลเละเทะมากนะครับมีเรื่องของ โควิด สิบเก้า ต่างๆ นานาด้วยนะเวลานั้นนะนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยอาร์เซนอลขี่เบรนท์ฟอร์ดยับเลยนะครับโดย ห้า เกมเนี่ยถ้านับไปนะครับเจอที่เอมิเรตสเตเดียมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเยือนเนี่ยอาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปมีนาคมนะครับปีก่อนนู้นนะฮะอาร์เซนอลก็ชนะ สองหนึ่ง ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับแล้วก็บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้เล่นที่เอมิเรตถ้าย้อนไปนู้นเลยนะครับปี หกหก เนี่ยนะครับหรือว่า ปี ปี สองพัน ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับนะฮะอาร์เซนอล ขออภัยชนะเบรนท์ฟอร์ดแค่ หนึ่งศูนย์ เองนะ โอ้โห ก็น่าคิดละน่าคิดละน่าคิดละ อ่ะถ้านับเฉพาะ Premierleague เนี่ยชนะสามเสมอสองนะแต่ถ้านับแบบ ผลงานที่ชิดที่สุดที่พบกันเนี่ยนะครับอาร์เซนอลชนะสี่เสมอหนึ่งนะเพราะว่ามีคาราบาวคัพแทรกมาในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะนะวันนั้นอาร์เซนอลก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะอ่ะก็ประมาณนี้ก็ผลงานดีกว่านะครับในช่วงหลังที่พบกันผลงานส่วนตัวบ้างนะครับก่อนเกมนี้นะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะสามเสมอสองนะครับส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดครับพวกเขาชนะสามแพ้สองไม่เสมอใครนะครับนะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับว่าฟอร์มของ เบรนท์ฟอร์ดจะแกว่งๆหน่อยชนะแพ้ชนะแพ้สลับสลับกันไปถ้าถึงคิวตอนนี้ต้องแพ้ละนะครับ <laughs> เพราะมันชนะมา <laughs> นะครับอ่ะไปคาดการณ์ การเล่นของเกมนี้ก็เลยดีกว่านะครับผมคิดว่าวันนี้ครับนะฮะอาร์เซนอลครับจะเล่นเกมรุกใส่เบรนท์ฟอร์ดครับเบรนท์ฟอร์ดจะมาเล่นเกมรับใส่แน่นอนแต่อย่างที่บอกว่าจะไปถึงห้ากองหลังเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับคือถ้ายืนเป็นห้าหลังเนี่ยก็อาจจะต้องไปพึ่งทีเด็ดที่ขาดที่ลูกตั้งเตะครับผมบอกแบบนี้เลยแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเองเขาก็เขาก็มีทีเด็ดลูกตั้งเตะด้วยเหมือนกันนะนะแต่ว่าอาร์เซนอลเองถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันอาร์เซนอลดูดีกว่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองบอลและเน้นมากๆครับผลการแข่งขันจะไม่ถล่มจะไม่แบบชนะกัน สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ อะไรแบบนั้นผมคิดว่าจะเป็นการชนะแต่ว่าเป็นชนะที่เน้นผลการแข่งขันเลยนะครับ สองศูนย์ อ่าผมคิดว่าสกอร์น่าจะอยู่ที่แถวๆนี้นะครับสองประตูต่อศูนย์เก็บคลีนชีทได้อีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ แต่มีโอกาสเสียประตูนะเพราะว่าคู่เซนต์ฮาฟเป็นคู่เซนต์ฮาฟที่เพิ่งเล่นด้วยกันในเกมอย่างเป็นทางการแค่เกมที่สองเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันแต่ว่าผมยังเชื่อว่า อยากให้อยากให้ทีมไม่เสียประตูแล้วกันนะครับแต่คิดว่าสองประตูต่อศูนย์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้มากสุดแต่ก็ สองหนึ่ง ก็ยังเป็นไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับไอ้เตียโก้อีกอเตียโก้เนี่ยโหดเหลือเกินในฤดูกาลนี้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะครับก็หวังแต่หวังว่าอาร์เซนอลจะเอาอยู่นะอ่ะถึงตาคุณแล้วครับนะฮะทุกคนครับคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าสกอร์จะลงเอยที่จบลงเท่าไหร่นะครับลองคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าไอ้ที่เราเป็นเซียนก่อนเกมเนี่ยมันจะตรงมันจะ ใกล้เคียงบ้างไหมนะครับสนุกสนุกนะนะอ่ะแล้วก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับขออนุญาตชวนทุกคนไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกันครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับลอนดอนดาร์บี้อีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยครับนะก็ผมจะพาทุกคนไปดูฟุตบอลเกมคู่นี้เป็นหลักนะครับจริงๆจะมีเสริมได้อีกนะเพราะว่าฟุตบอลมันยัง มีเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับเราไปดูก็คลุมอยู่แล้วแล้วว่าที่ในโปรแกรมมีเลยก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูทัวร์สนามกันสามแห่งนะครับเอมิเรตสเตเดียมนะครับแล้วก็จะมีไป สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็มีไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับใครที่สนใจก็มาจอยกันได้เลยครับหกวันสามคืนนะครับก็ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงสามมีนาคมลางานแค่สองวันนะครับนะผมดูโปรแกรมแล้วนะครับลางานแค่สองวันเพราะว่าวันจันทร์ที่สองมีนาเนี่ยเอาวันวันที่สามมีนาเป็นวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ลางานแค่ศุกร์กับจันทร์เท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็ไปด้วยกันได้แบบสบายๆนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Early Bird เหลือเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าจอง สองหมื่น นะใครสนใจหรือว่าจะดูโปรแกรมเพิ่มเติม Inbox มาที่ Facebook Fanpage ของเก่งกันเนอร์ได้เลยนะครับหรือจะเป็นที่ ไลน์ แอดก็ได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ